Come on over if you wanna have a good time. No more playing around, but now's the time to cross the line. Show me what's inside that soul, I'll let you feel mine. Come on, let's let our mind and bodies
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวกีรติยายี่นางนะคะ เป็นที่ปรึกษาการขายนิสสันแองเจิลเวย์สำนักงานใหญ่จังหวัดเชียงรายค่ะ ก็รู้จักและชื่นชอบแบรนด์นิสสันนะคะ เริ่มต้นจากการเป็นลูกค้าของนิสสันเลยค่ะ ก็คือทางครอบครัวนะคะ ก็ได้ใช้รถยนต์นิสสันนะคะ มั่นใจในแบรนด์นิสสันมากค่ะ แล้วก็เลือกที่จะเป็นที่ปรึกษาการขายรถยนต์นิสสันนะคะ เพราะคิดว่าแบรนด์นิสสันนี่แหละค่ะ มีรถที่หลากหลายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรถกระบะ รถเก๋งนะคะ แล้วก็รถ เอส ยู วี นะคะ คิดว่านิสสันนี่นะคะ สามารถตอบโจทย์ลูกค้าได้ทุกกลุ่มเลยนะคะ ก็คือมีตัวเลือกลูกค้าได้หลากหลายนะคะ และก็เทคโนโลยีของแบรนด์นิสสันนะคะ ดีเยี่ยมมากๆเลยค่ะ พอเข้ามาเป็นครอบครัวของนิสสันนะคะ ก็ยิ่งหลงรักองค์กรนี้มากๆเลยค่ะ เพราะว่ามั่นใจนะคะว่าเป็นแบรนด์ที่มั่นคงนะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพจริงๆค่ะ ลูกค้าทุกกลุ่มนะคะ ที่ได้ใช้รถยนต์นิสสันนะคะ ก็รู้สึกชื่นชอบนะคะ ในรถยนต์ ที่ปรึกษาการขายก็รู้สึกดีค่ะ ก็คิดว่าจะอยู่คู่นิสสันตลอดไปค่ะ ขอบคุณมากค่ะ